สภาองค์กรชุมชนเขตสายไหมนะครับได้รับอนุมัติงบประมาณ บ้านพอเพียงปี 2566 จำนวน 39 ครัวเรือนครับ
โครงการบ้านพอเพียงของสภาองค์กรเขตตลิ่งชัน ได้รับโครงการบ้านพอเพียงมา 30 หลัง
สภาองค์กรชุมชนเขตบางกอกน้อยนะคะ ได้รับอนุมัติโครงการปี 2566 เนี่ย 30 ครัวเรือน
สภาองค์กรชุมชนเขตธนบุรีได้รับ งบ อนุมัติรับงบ 25 หลังคาเรือนค่ะ
สภาองค์กรชุมชนเขตวังทองหลาง ได้รับงบประมาณบ้านพอเพียงปี 2566 จำนวนทั้งหมด 15 ครัวเรือน
ผมสนนาคประสิทธิ์อยู่ชุมชนลาดพร้าว 91 อายุ 70 ปี บ้านที่ซ่อมพวกหลานๆมาช่วยซ่อมให้ ซ่อมหลังคาแล้วก็ซ่อมฝาบ้านแล้วก็ซ่อมประตูหน้าต่างลุงรู้สึกว่ามันดีขึ้นครับ พอซ่อมแล้ว ก็มันฝนฟ้าก็ไม่รั่ว ไม่รั่วเข้ามาในห้อง ทำเสร็จแล้วมันปลอดภัยขึ้น ไม่มีอะไรที่ต้องห่วง แข็งแรงขึ้นครับบ้านตอนนี้ เมื่อก่อนนั้นน้ำมันซึมเข้าขวาข้างขวาบ้านแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเมื่อซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณพอช.ที่ให้งบประมาณและสภาองค์กรชุมชนเขตวังทองหลางที่เชื่อมงบมาให้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนพรัตน์สอนวิทย์ประธานสภาองค์กรชุมชนเขตตลิ่งชันค่ะ ถ้าพูดถึงองค์กร ที่จะเป็นผู้เสนอในโครงการบ้านพอเพียงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยองค์กรส่วนใหญ่เนี่ยถ้าองค์กรไหนมีความพร้อมมีการบริหารจัดการที่ดีแล้วก็ สามารถที่จะจัดการองค์กรของตัวเองได้เนี่ยจริงๆไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสภาองค์กรชุมชนอย่างเดียวนะคะคิดว่าองค์กรอื่นๆที่เขามีความพร้อมอาจจะเป็นองค์กรกลุ่มออมทรัพย์ แล้วก็กลุ่มสหกรณ์อย่างเงี้ยที่เขามีความพร้อมในเรื่องของการบริหารจัดการแล้วก็สามารถที่จะ ดำเนินการในส่วนนี้ได้ก็เราอยากจะให้เปิดโอกาสนะคะให้องค์กรอื่นๆนะคะได้มีโอกาสได้เป็นผู้เสนอโครงการเพื่อจะได้ไม่ให้เสียโอกาสนะคะกับคนในพื้นที่แล้วก็ในส่วนของพื้นที่อื่นๆที่ควรจะได้รับในโครงการบ้านพอเพียงค่ะ
นางบัวทิพย์ พับมูซอ ประธานสภาองค์กรชุมชนเขตหนองจอก การซ่อมแซมนะคะ ควรใช้ชุมชนเป็นตัวช่วยในการซ่อมแซม เช่น ผู้ที่มีความสามารถในเป็นช่าง ในการช่วยกันซ่อมในชุมชนของแต่ละชุมชน ถ้าเจ้าของบ้านซ่อมเองได้ ก็จะเป็นสิ่งที่ดี โดยที่อาจจะใช้ลูกหลานหรือใช้คนในครัวเรือนเครือญาติมาช่วยกันซ่อมนะคะ เพราะว่า งบประมาณเราไม่มีเรื่องค่าแรงให้ แต่ถ้าหากว่ามันถึงสุดตัวของบ้านไม่สามารถที่จะซ่อมได้ ให้ไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานสำนักงานเขต มหาวิทยาลัยต่างๆที่อยู่ในเขตนะคะ ที่เขามีช่างฝีมือ พวกเทคนิคเทคโนมหาวิทยาลัยที่มีแผนกช่างก่อสร้าง หรือจิตอาสา ที่อยู่ในเขตที่อยู่ในชุมชนที่เขาอาจจะมาให้ความร่วมมือในการซ่อมค่ะ
ร้อยตำรวจตรีสมัครพรหมนินทร์ครับ ประธานสภาองค์กรชุมชนเขตสายไหม การขับเคลื่อนงานของโครงการบ้านพอเพียงในระดับพื้นที่นะครับก็ควรที่จะเป็น หน่วยงานที่ ทำงาน ขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาที่อยู่อาศัยในพื้นที่ของพื้นที่นั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาองค์กรชุมชนในเรื่องของกลุ่มเรื่องสวัสดิการในเรื่องของกลุ่มเรื่องเศรษฐกิจ ในเรื่องของกลุ่มการพัฒนาที่อยู่อาศัยเรื่องของโครงการบ้านมั่นคงอะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งกลุ่มต่างๆเหล่านี้นะครับก็เชื่อว่าในแต่ละพื้นที่นะเขาคงจะทำงานที่เป็นรูปธรรมกันอยู่แล้วและมีความเข้มแข็งอยู่แล้วนะครับก็อยากจะให้ กลุ่มและองค์กรอะไรต่างๆในพื้นที่ของพวกเรานะครับก็สามารถที่จะ ทำโครงการบ้านพอเพียงเพื่อพัฒนาในพื้นที่ของตัวเองในพื้นที่นั้นๆได้นะครับ สำหรับการขับเคลื่อนงานตามโครงการบ้านพอเพียงนะครับเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะครับก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.ควรที่จะจัดงบประมาณในเรื่องของการบริหารจัดการ มาให้พี่น้องในการขับเคลื่อนงานเพราะว่าเราจะต้องลงสำรวจในแต่ละพื้นที่ในแต่ละเมืองให้ทั่วทั้งเมืองนะครับเนื่องจากว่าเราก็ยังขาดงบประมาณในการที่จะขับเคลื่อนงานในทีนี้นะครับก็ขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการขับเคลื่อนงานให้กับคณะทำงานทุกเมืองในกรุงเทพมหานครครับ
ผมนายสมบูรณ์จำชัยประธานสภาองค์กรชุมชนเขตวังทองหลาง สำหรับการเชื่อมโยงนะครับโครงการบ้านพอเพียงนะครับมีความจำเป็นที่จะต้อง เชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างๆนะเพื่อในการพัฒนาให้โครงการเราไปได้สำเร็จนะครับลุล่วงนะครับหน่วยงานที่เราจะต้องไป เชื่อมโยงก็จะมีเรื่องของการเชื่อมโยงของงบประมาณนะครับในด้านของพช.นะครับในด้านของพื้นที่นะครับเราจะต้องลง ไปเชื่อมโยงกับหน่วยงานของกทม.
เรื่องของผู้นำชุมชนต่างๆนะครับที่เราจะต้องเข้าไปหาแนวทางร่วมมือในการพัฒนาร่วมกันนะครับในการสำรวจพูดคุยให้เกิดความเข้าใจนะครับในการพัฒนาเรื่องที่อยู่อาศัยของบ้านพอเพียงครับสำหรับการติดตาม เรื่องของโครงการบ้านพอเพียงนะครับ ผมเข้าใจว่านะครับณวันนี้เนี่ยนะครับเราได้ทำนะครับเรื่องของการมีคณะทำงานติดตามลงสำรวจ ไปดูลงพื้นที่นะครับประเมินที่สำคัญนะครับเราจะต้อง นำหน่วยงานภาคี นะครับแล้วก็ผู้ตรวจงวดงานลงไป ตรวจบ้านแต่ละหลังที่เรารับโครงการนะครับเพื่อพัฒนาโครงการบ้านพอเพียงในปีต่อๆไปครับ